เปิดบ้านพยาบาล มช. ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย กับช่วงเวลานี้นะครับที่นี่ เอฟ เอ็ม ร้อยนะครับก็มาอยู่ในช่วงของเปิดบ้านพยาบาล มช. นะครับผมวีรยุทธ์ติดตามกันอยู่ที่ เอฟ เอ็ม ร้อยเสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม ร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม ครับ วันนี้ในช่วงนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุอย่างปลอดภัยในเบื้องต้นนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันฉายโยธาใหญ่อาจารย์กลุ่มวิชาการพยาบาลศัลยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราในช่วงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับวันนี้คุยกันเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ ทางถนนนะครับว่าจะควรจะต้องให้ความช่วยเหลืออย่างไรถึงจะปลอดภัยในเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นคุยถึงเรื่องของอุบัติเหตุบนถนนที่เกิดขึ้นก่อนนะครับว่าปกติแล้วหรือว่าส่วนใหญ่นะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บยังไงได้บ้างครับ
อ๋อค่ะก็ถ้าเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนนี่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่ออุบัติเหตุนั้นเป็นเป็นลักษณะแบบไหนนะคะการบาดเจ็บเนี่ยมันก็เป็นได้ทุกทั่วร่างกายเลยค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าได้เลยเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ความรุนแรงก็จะขึ้นอยู่กับว่าอุบัติเหตุนั้นเป็นลักษณะการเกิดเป็นแบบไหนเป็นชนกันหรือว่าเอ่อหรือว่าเอ่อ คนที่สมมติว่าคนที่อย่างยกตัวอย่างคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะว่ามีอุปกรณ์ที่ป้องกันอันตรายมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นการสวมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยลดเอ่อการบาดเจ็บหรือว่าความรุนแรงของการบาดเจ็บได้ค่ะ
ครับ อืม ครับอ๋อซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงส่วนที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นบริเวณศีรษะเนี่ยนะครับอย่างการขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่า รถจักรยานยนต์ก็เลยจำเป็นจะต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เอ่อคือสวมหมวกกันน็อกเนี่ยมันก็จะช่วยเขาบอกว่าคือถ้าเป็นสมองได้รับความกระทบกระเทือนเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็ในการที่อ่าโอกาสที่จะมีอ่าได้รับอ่าความรุนแรงของการบาดเจ็บนะคะอาจารย์หรือว่า
อืม
อ่าความพิกลพิการหรืออาจจะต้องเสียชีวิตเนี่ยค่ะแล้วก็ถ้า
อืม
สมองได้รับอันตรายเนี่ยโอกาสที่อ่าจะฟื้นหายมันจะไม่เหมือนอวัยวะอย่างอื่นนะคะอาจารย์อย่างช่องท้องตกเลือดในช่องท้อง
ครับ
อ่าหมอก็อาจจะแบบผ่าตัดไปช่วยอ่ารักษาโอกาสที่จะหายเป็นปกตินะมันก็จะมีสูงค่ะแต่ถ้าเป็น
อืม
กับสมองเนี่ยคือมันค่อนข้างจะอ่าจะอันตรายแล้วก็จะการถ้าสมมติว่าการบาดเจ็บที่รุนแรงก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็จะอ่าค่อนข้างยากค่ะ
ครับ
โอกาสที่จะพิการหรืออ่าเป็น อ่าเป็นเหมือนเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราเป็นภาระต่อสังคมต่อครอบครัวเนี่ยค่ะอาจารย์มันก็จะเยอะค่ะสำหรับ
อืม
การบาดเจ็บสมองนะคะ
ครับสมองก็เป็นอวัยวะส่วนที่สำคัญมากๆของคนเราอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับดังนั้นถ้าเราพบกับคนที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนนี่ควรจะต้องทำยังไงบ้างครับเริ่มต้นเลยนะครับควรจะต้องทำยังไงดีอะครับ
อ่า ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยตัวคืออุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเนาะแต่เนาะเราก็ไม่รู้ว่าอ่าเราขับรถไปหรือว่าเราเดินอยู่ข้างถนนหรือเราเนี่ยค่ะโดยสารไปเนี่ยเราจะเจออุบัติเหตุหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อ่าทุกท่านควรเอ่อเวลาเราพบเหตุแบบนี้นะคะตั้งสติก่อนค่ะ
ครับ
เราตั้งสติแล้วก็อ่าเราก็อ่าดูว่าทำให้ตัวเองปลอดภัยก่อนสมมุติว่า อ่าเราขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุทางอ่าข้างหน้าเราเนี่ยค่ะมีอุบัติเหตุเนี่ยค่ะเราก็คงต้องหาอ่าที่จอดรถหรือว่าอ่า
อืม
ที่ที่มันปลอดภัยอะค่ะสำหรับที่จะให้ตัวเราปลอดภัยด้วยเนาะจะไม่ได้รับอุบัติเหตุซ้ำเนี่ยค่ะแล้วก็อาจจะอ่าจอดข้างทางหรือว่าเปิดสัญญาณไฟถ้าถ้ามันเป็นตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะให้สัญญาณให้คนที่เขาอาจตามมาข้างหลังเราเนี่ยค่ะให้รู้ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
อ่าก็อาจจะเป็นถ้าเป็นกลางคืนก็อาจจะเปิดไฟสัญญาณเตือนเนาะหรือว่าหาอุปกรณ์ที่ที่จะไปแจ้งให้คนที่เขาเขาไม่รู้ที่เขาตามมาเนี่ยอย่างเช่นมีกิ่งไม้หรือว่ามีอะไรที่มันเป็นสะท้อนแสงเนาะเนาะที่เราเคยเห็นนะคะแต่ว่าอาจจะอุปกรณ์มันอาจจะหายากนิดนึงค่ะก็ก็คงต้องต้องดูว่าจะมีอ่าใช้อะไรบ้างที่มันอยู่แถวนั้นที่เราพอจะหาได้อะค่ะ
อืม อืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะประเมินก่อนประเมินสถานการณ์ ทั้งทั้งอ่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็สถานการณ์แวดล้อมค่ะที่เกิดอุบัติเหตุค่ะว่าปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนที่เราจะไปช่วย อ่าทีนี้สถานการณ์เนี่ยถ้าสมมติว่าเหตุเอ่อสถานการณ์นั้นเราดูแล้วว่าปลอดภัยยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเช่นอุบัติเหตุมันเอ่อเกิดอยู่กลางถนนซึ่งเป็นจราจรที่การจราจรที่เราไม่รู้ว่าจะมีรถอ่าตามมาหรือเปล่ากลางถนนนี้ก็ถือว่าก็ไม่ปลอดภัยเนาะก็คือจะต้อง
ครับ อืม
ต้องทำยังไงให้ให้แน่ใจก่อนว่า อ่าสถานการณ์บริเวณนั้นปลอดภัยก่อนสำหรับตัวเรา ก่อนค่ะคือความปลอดภัยของตัวเราต้องมาก่อนเนาะจ๊ะเนาะค่ะ
ครับ อืมครับก็ต้องประเมินสถานการณ์ดูก่อนนะครับว่ามีความปลอดภัยแค่ไหนนะครับถึงจะเข้าไปช่วยอะนะครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยเนี่ยเราก็คงไม่เอาตัวเราเข้าไปตรงอ่าในที่ไม่ปลอดภัยเนาะสิ่งที่เราจะทำได้เราก็คงต้องขอขอความช่วยเหลือค่ะอาจารย์จากจากหน่วยงานจากอ่าที่เราอย่างเช่นเราต้องตำรวจเนี่ยค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเราคงต้องโทรหาแล้วค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
หรือว่าถ้าอ่ามีผู้บาดเจ็บนี่ก็หนึ่งหกหนึ่งหกหกเก้าค่ะที่เป็นเบอร์อ่าการแพทย์ฉุกเฉินจะช่วยอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็อ่าคือเราก็คงเห็นข่าวบ่อยๆเนาะอาจารย์เนาะที่แบบพลเมืองดีแบบเจออุบัติเหตุแล้วก็แบบไปช่วยแล้วก็ตัวเองก็เป็นผู้ประสบเหตุซะเองเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
อันนั้นก็จะไม่คุ้มค่ะ
อืม ครับครับก็ต้องระวังอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ขับมาตามหลังเนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่าข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้นนะนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับก็ก็ต้องระวังด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ อ่านั้นก็สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกค่ะอาจารย์ว่าสติต้องมาก่อนเนาะเราต้องตั้งสติก่อนเพราะว่ามันเป็นทุกคนเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราเราตกใจอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเราแบบรีบแบบไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้แบบเออมีสติเราก็จะแบบรีบไปช่วยตามตามที่ที่ทุกคนเป็นอยู่แล้วอะค่ะอาจารย์
อืม อืม ก็ถ้าอ่าไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วยตัวเองได้ก็โทรขอความช่วยเหลืออาจจะเป็นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าถ้าเห็นว่ามีผู้บาดเจ็บก็โทรหนึ่งหกหกเก้านะครับการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อที่จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลในส่วนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าสถานการณ์ปลอดภัยนะคะปลอดภัยสำหรับอ่าตัวเราแล้วก็ปลอดภัยสำหรับอ่า
ครับ
ที่ที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือนะคะไปดูใกล้ๆก็อ่าเราก็เข้าไปประเมินผู้ว่ามีผู้บาดเจ็บ ไหมเนี่ยค่ะแล้วก็เวลาอ่า ถ้าผู้บาดเจ็บเนี่ยเราก็ต้องประเมินอีกทีว่า ความสามารถเราเราสามารถที่จะช่วยเขาได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ว่า อ่าแนะนำว่าถ้าเจอผู้บาดเจ็บเนี่ยควรจะโทรไปที่หนึ่งหกหกเก้าเลยนะคะแจ้งก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าอ่าจะตรงหกหนึ่งหกหกเก้าเขาจะมีเจ้าหน้าที่รับสายค่ะ
อืม
แล้วก็อ่าแล้วก็ต้องต้องตั้งสติดีๆเหมือนกันนะคะเวลาโทรหนึ่งหกหกเก้าไม่งั้นก็จะเป็นการเสียเวลาค่ะอาจารย์เพราะว่า
ครับ อืม
อ่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีคำถามเนาะเขาเคยถามว่าเออเกิดเหตุอะไรมีสถานที่เกิดเหตุที่ไหน location เนี่ยค่ะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอาการของผู้บาดเจ็บเป็นยังไงโดยเฉพาะเรื่องของระดับความรู้สึกตัวเนี่ยค่ะแล้วก็
อืม
อ่าเขาก็จะถามว่าชื่อคนที่แจ้งเหตุขอเบอร์เผื่อที่เขาจะติดต่อกลับเนี่ยค่ะแล้วก็ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น
ครับ
เนาะถ้าถ้าอ่า การช่วยเหลือเนี่ยถ้าเราไม่สามารถทำได้หรือว่ารีบด่วนแล้วเขา เอ่อคิดว่าจะต้องช่วยทันทีเจ้าหน้าที่ที่รับโทรศัพท์อะค่ะเขาก็จะให้คำแนะนำค่ะว่าคนจะทำยังไงอย่าง อย่างแม้กระทั่งเอ่อเราจะต้องช่วยฟื้นคืนชีพหรือที่เราเรียกว่า ซี พี อาร์ ค่ะเจ้าหน้าที่ที่รับโทรศัพท์เขาก็จะให้คำแนะนำได้ค่ะ
ครับ ต้องเตรียมข้อมูลเผื่อว่าเจ้าหน้าที่หนึ่งหกหกเก้าเขาสอบถามอะไรมาเราจะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็อ่าไม่ไม่ต้องรีบวางสายนะคะก็แล้วก็แบบเขาตอบคำถามเขาก็จะมีคำถามค่ะจนกว่าเขาบอกว่าอ่าแล้วก็การที่ส่งส่งทีมมาช่วยเขาก็จะประเมินว่าเขาจะส่งทีมทีมแบบไหนทีม
อืม อืม
basic หรือว่าทีมแบบที่มี advance สำหรับอ่าเขาจะดูประเมิน จากอาการผู้บาดเจ็บจำนวนผู้บาดเจ็บอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็มีหลายระดับค่ะอาจารย์อย่างที่เราเห็นมีทั้งที่เป็นรถเอ่อรถเหมือนรถรถตู้รถ
อื ม
ambulance หรือว่าเป็นรถเอ่อรถกู้ชีพ ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายระดับเพราะฉะนั้นการที่เราให้ข้อมูลตัวนี้มันก็จะเป็นเป็นการช่วยเหลือได้ว่าเขาควรจะส่งทีมไหนมาช่วยการช่วยเหลือมันก็จะรวดเร็วแล้วก็มีมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ ครับ ก็ถ้ารีบโทรได้ก่อนก็จะดีนะครับเพื่อที่ทีม หนึ่งหกหกเก้า เขาจะได้มาได้ทางทันท่วงทีนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะช่วยล่ะครับ
แล้ว
ถ้าอยากจะเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี้พอจะเป็นไปได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะอาจารย์ก็อ่าขึ้นอยู่กับว่าอ่าเราต้องประเมินก่อนว่าผู้ผู้บาดเจ็บอย่างอันดับแรกเนี่ยถ้าว่าเราเจอคนคนเจ็บนะคะสิ่งที่เราควรจะประเมินก็คือว่าเขารู้สึกตัวหรือเปล่าเนาะเขาระดับความรู้สึกตัวเป็นยังไงนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็จะดูว่าในส่วนของอ่าที่จะต้องรีบให้การช่วยเหลือก็อย่างเช่นว่าอ่าเขาหายใจไหมนะคะรู้สึกตัวไหมหายใจไหมหรือว่ามีการเสียเลือด
อืม
มากน้อยแค่ไหนอะค่ะถ้าสมมุติว่าไม่รู้สึกตัวแล้วเราเราเอ่อสามารถเข้าอยู่ในในที่ที่เราพอจะช่วยฟื้นคืนชีพได้เนาะอย่างเอ่อ หัวใจหยุดเต้นหรือว่าหยุดหายใจเนี่ยค่ะก็จะต้องอ่ารีบ ซี พี อาร์ เนาะช่วยฟื้นคืนชีพอย่างที่อย่างที่เรียนอาจารย์เมื่อกี้ว่า
ครับ
อ่าถ้าเราทำไม่เป็นหรือเราพอจะมีความรู้อยู่บ้างนะคะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อ่าที่รับโทรศัพท์เขาก็จะแนะนำเราค่ะเราก็ทำตามที่เขาบอกเลยค่ะว่าให้กดหน้าอกวางมือยังไงกดหน้าอกยังไงอะค่ะ
อืม
เขาก็จะเป็นคนแจ้งค่ะ
ครับ แต่สมมุติว่าผู้ที่ประสบอุบัติเหตุไม่รู้สึกตัวแล้วก็มีบาดแผลตามตัวด้วยเนี่ยครับ
อ่า
จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ไหมครับ
อ๋อหมายถึงว่ามีบาดแผลแล้วเขาหมดสติอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
เขาก็หมดสติด้วยใช่ครับ ใช่ครับไม่ใช่แค่หมดสติอย่างเดียว
อ่าค่ะก็ อ๋อค่ะก็อ่าก็คือ
ครับ
ถ้าถ้าหมดสติแล้วเขาไม่หายใจนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็ต้องช่วยรีบฟื้นคืนชีพก่อนค่ะ
ครับ
ส่วนอย่างอื่นเนี่ยถ้ามีแผลมีเลือดออกเลือดออกอ่าเยอะๆเนี่ยค่ะก็คงต้องรีบห้ามเลือดค่ะอาจารย์เพราะว่าอ่าแล้วเพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมุติว่ามีหลายคนมีคนช่วยหลายคนเนี่ยค่ะก็คงต้องต้องทำไปพร้อมกันค่ะแต่ว่าอันที่สำคัญก็คือถ้าเขาหมดสติเขาไม่หายใจหัวใจหยุดเต้นเนี่ยที่สำคัญก็คือต้องรีบ
อืม อืม ครับ โอ้ อืม
ซี พี อาร์ ก่อนเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อันดับแรกก็คือจะต้อง ซี พี อาร์ก่อนนะครับถึงแม้ว่า
ค่ะ ค่ะถ้าหมดสตินะคะอาจารย์
ถ้าหมดสติครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีบาดแผลอะไรอื่นๆตามร่างกาย
ค่ะ
อันนั้นเอาไว้ทีหลังนะครับ
อ่า ค่ะเอาไว้ทีหลังหรือว่าเราอาจจะให้คนหลายคนก็ช่วยกันได้ค่ะ อ่า
อืม ครับ
ก็แล้วก็อ่าถ้าสมมุติเขามีสติอยู่นะคะก็อาจเขาก็คงตกใจเนาะถ้าเจอเหตุการณ์ก็อาจจะต้องพูดคุยให้เขาแบบอ่าสงบลงให้ถาม เขาว่าเออเขาเจ็บที่ไหนเขารู้สึกยังไงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับครับ
จะเป็นลักษณะแบบนั้นอีกอันหนึ่งกรกรณีที่บาดเจ็บหรือว่าบาดเจ็บรุนแรงนะคะอ่า
ครับ
เขาอาจจะมีการบาดเจ็บของบริเวณเขาเรียกว่าเบไขสันหลังนะคะบริเวณกระดูกสันหลังค่ะ
อืม
ซึ่งจะทำให้อ่าบริเวณของไขสันหลังหรือว่าประสาทไขสันหลังนี่ได้รับอันตรายอันนี้เราก็จะต้องอ่าถามเขาว่าอ่าเขามีเจ็บตรงไหนนะคะมีชามีระดับเอ่อขยับแขนขาได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเขาอ่าเขาบอกว่าเขาเจ็บบริเวณต้นคอหรือหลังหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะสงสัยอะค่ะว่าอ่าเขาอาจจะมีการบาดเจ็บของอ่ากระดูกสันหลัง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่อ่าแนะนำว่าไม่ควรจะให้ให้เขาขยับตัวค่ะแล้วก็เราก็ไม่ควรจะเคลื่อนย้ายให้รอทีมทีมที่เขามีอุปกรณ์อาจจะอาจจะเคยเห็นนะคะอาจารย์ที่เป็นอ่าไม้กระดานสีส้มๆสีเหลืองนะคะที่จะต้องมีการยึดบริเวณศีรษะในการเคลื่อนย้ายผู้ผู้ที่อ่า
อืม ครับ อืมอืม
สงสัยว่าจะมีการบาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังนะคะ
โอ้ถ้าผู้ประสบอุบัติเหตุบอกว่าเจ็บบริเวณต้นคอหรือว่าเจ็บที่หลัง
อ่าต้นคอหลังค่ะหรือว่าเขาชาแขนชาขายกแขนขาไม่ขึ้นโดยที่ไม่ได้มีกะกระดูกหักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับอัน
อันนั้นก็ให้สงสัยว่าอาจจะมีการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังหรือกรณีที่อ่าอาจจะเป็นคนเมาไม่รู้หรือว่าคนที่หมดสติค่ะ
กระดูกสันหลัง ครับ
อุบัติเหตุรุนแรงแล้วก็หมดสติอันนี้เราก็ให้สงสัยไปเลยว่าอาจจะเป็นอ่ามีการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังด้วยค่ะ
อืมคือคนที่หมดสติเขาก็จะบอกไม่ได้นะครับว่าเราเขาเจ็บตรงไหนยังไงบ้างก็ให้สงสัย
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีการบาดเจ็บที่สันหลังก็ไม่ควรจะเคลื่อนย้ายใดๆเลยนะครับให้อยู่นิ่งๆไว้อย่างนั้นก่อน
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าไม่ควร ค่ะถ้าไม่ควรจะเคลื่อนย้ายถ้าบริเวณนั้นปลอดภัย
ครับ ครับ
ต้องว่าอย่างนั้นเนอกจากนอกคือปลอดภัยต้องมาก่อนถ้าจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายก็อาจจะต้องเคลื่อนย้ายมามาอ่าไม่ให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะคะ
ครับ <chuckles> อืมการเคลื่อนย้ายเบื้องต้นที่พอจะทำได้นี่ควรจะทำยังไงดีครับถ้าสงสัยว่าเขาบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังด้วยเนี่ยครับ
อืมจริงๆคือแนะนำว่าไม่ควรจะเคลื่อนย้ายเลยถ้าเป็นไปได้นะคะแต่ถ้าจะจะต้องเคลื่อนย้ายเนี่ยมันต้องใช้หลายคนค่ะอาจารย์แล้วมันจะต้องวิธีบางคนจะต้องทำอย่างถูกวิธีอะค่ะ
ครับถ้าเป็นไปได้ไม่เคลื่อนดีกว่า อืม อ๋อ อืมอืมอันนี้ต้องมีทักษะไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงจะเข้าไปช่วยได้
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเออต้องมีอุปกรณ์
อ๋อครับอันนี้คงน่าจะต้องให้หนึ่งหกหกเก้าเข้ามาดูแล้วนะครับ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะอันนั้นแต่เราเราก็อ่าอาจจะช่วยปลอบอ่าคุยกับผู้บาดเจ็บหรือก็ดูแลสถานที่บริเวณนั้นให้ให้มันปลอดภัยอะค่ะรอให้ทีมเขามาช่วยจะดีกว่าค่ะ
อืม ครับเบื้องต้นก็ดูก่อนนะครับว่าผู้ประสบอุบัติเหตุรู้สึกตัวหรือเปล่าหมดสติหรือเปล่านะครับมีการบาดเจ็บอย่างจุดที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่นบริเวณกระดูกสันหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นที่ควรจะต้องดูก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นทำยังไงต่อไปครับ
แล้วก็ อ่าถ้าสมมุติว่าเขาอ่ารู้สึกตัวแล้วสมมติว่าเขามีมีบาดแผลใช่ไหมคะมีเลือดออกเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็อ่าสิ่งที่ควรจะทำก็คือเราก็ต้องทำการห้ามเลือดค่ะอาจารย์
ครับ อืม
ก็อาจจะใช้ผ้าสะอาดหรืออะไรก็ได้ที่เราพอจะหาได้เนาะปิดแผลแล้วก็อ่า อ่ารัดไว้ค่ะให้ให้มันมีแรงกดนิดนึงเพื่อที่จะช่วยห้ามเลือด
ครับ
อ่าอันนี้ก็เพราะว่าเลือดนี้อ่าเขาบอกว่าถ้าเลือดหยดหนึ่งนี่ก็น้ำเกลือก็ทดแทนนี่ก็ไม่ไม่ไม่สามารถทดแทนได้เพราะฉะนั้นถ้าตกเลือดเยอะๆเนี่ยค่ะคุณผู้บาดเจ็บเขาก็อาจจะช็อกได้ค่ะ
อืม ครับ
ช็อกแล้วก็อ่ามันก็จะในเรื่องของอันตรายที่จะเป็นเอ่อถึงแก่ชีวิตเนี่ยก็จะมีสูงค่ะเพราะฉะนั้นถ้าตกเลือดเยอะๆเนี่ยเขาก็ควรจะอ่าห้ามเลือดก่อนค่ะ
ครับ ก็ใช้ผ้าสะอาดรัดเอาไว้นะครับ
อ่า ใช่ค่ะปิดไว้ก่อนก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าเรามีอ่าพวกน้ำขวดน้ำเย็นหรืออะไรเงี้ยค่ะความเย็นมันก็จะช่วยได้นะคะประคบด้วยความเย็นก็จะทำให้ให้อ่า
ครับ ปิดไว้ก่อน อืม
เลือดมันหยุดได้เร็วขึ้นค่ะ
อืม ครับ ก็ใช้น้ำเย็นนะครับ
ค่ะ
ก็คือราดลงไปที่แผลเลยโดยตรงแบบนี้ได้ไหมครับ
อ่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่
หรือว่ายังไงครับ <chuckles>
เออก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีเป็นน้ำแข็งแนะนำว่าให้ใส่ถุงหรือว่าถ้าเป็นขวดน้ำนี่ก็ห่อผ้าอะไรก่อนค่ะแล้วก็เอาไป
อ๋อ ประคบ
อ่าปิดเอาผ้าปิดแผลก่อนนะคะอาจารย์อาจจะเป็นอ่าแล้วก็เอานี้ไปวางข้างบนไปประคบข้างบนก็จะช่วยได้
อืม ๆ อืม ครับ
พร้อมกับที่เราเราพันปิดแล้วก็พันอ่าห้ามเลือดไว้อะค่ะ
อืม ครับ ไม่ควรไปสัมผัสกับแผลโดยตรงนะครับ เพราะบางทีอาจจะมีเชื้อโรคอะไรต่าง
อ่า
ๆ เข้าไปได้นะครับ
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ แล้วตัวเราตัวคนช่วยก็คงต้องหาอุปกรณ์อ่าป้องกันด้วยนะคะ
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเออมีเชื้อโรคมีอะไรไหมอะค่ะ หรือว่ามือมือเรามีบาดแผลมีอะไรหรือเปล่านะคะอาจจะหาถุงพลาสติกหรือบ้านเราที่ว่าถุงเซลหรืออะไรก็ได้อาจารย์ใส่ใส่มือไว้ก่อน
ครับ เออ
<laughs> สวมมือไว้ก่อนเพื่อก่อนที่เราจะไปจับอะค่ะเพื่อเราเพื่อเราจะไม่ได้รับเชื้อเชื้อ
อืม ๆ ๆ อ๋อครับ เออ
อาจจะแบบจะเป็นของแถมเนี่ยมันก็ไม่คุ้มแล้วจ้ะเนาะ
ที่ อืมครับ ๆก็เอาอะไรสวมไว้แทนถุงมือก่อน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าผู้ประสบอุบัติเหตุเขามีโรคอะไรยังไงด้วยบ้างหรือเปล่า อาจจะติดต่อผ่านทางเลือดได้
ใช่
ก็ต้องระวังเลือดของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ส่วนอื่นๆ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นอ่ากระดูกหักค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นกระดูกหักหรือว่าข้อเคลื่อนเนี่ยเราก็จะสังเกตง่ายๆก็คืออาจจะ อ่าบริเวณมันจะอาจจะบวมปูดหรือว่าผิดรูปได้นะคะอาจจะมีแผลด้วยหรือว่าไม่มีก็ได้ค่ะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอ่าก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายหรือจะทำไงถ้าอ่าถือว่าต้องรอนานหรือว่าต้องเคลื่อนย้ายเราก็คงต้องดามก่อนค่ะ
อืม ครับ
หาหาวัสดุอะไรก็ได้ที่มันแข็งแข็งนะคะ
อืม
อาจจะเป็นแผ่นไม้หรือว่าแผ่นอ่ากระดาษกระดาษแข็ง อ่าพับนะคะแล้วก็ไปประกบไว้ แล้วก็พันดามอ่าบริเวณที่เราสงสัยว่ามันจะมีกระดูกหักหรือว่ามีข้อมันเคลื่อนนะคะข้อพลิกข้อแพลงนะคะ แล้วก็อ่าไม่ควรจะไป
ครับ
จัดหรือว่าไปขยับบริเวณที่ที่เราสงสัยนะคะอย่างเช่นโอ้
อืม
ผิดรูปข้อผิดรูปเลยพยายามจัดให้เข้าที่อันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเนาะมันจะยิ่งทำให้
อืมอืม
เกิดการบาดเจ็บมากขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ให้ให้ให้ทำยังไงให้ประคบหรือว่าให้ดามให้บริเวณนั้นมันมันอยู่นิ่งๆเนาะเพื่อจะได้ลดลดปวดด้วยแล้วก็ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บมากขึ้นค่ะ
อืมครับก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วน่าจะกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับ แล้วมีกรณีอื่นๆอีกไหมครับนอกเหนือจากเอ่อหมดสติมีบาดแผลหรือว่ากระดูกหักเนี่ยครับมีกรณีอื่นๆที่เอ่อเป็นลักษณะการบาดเจ็บที่พบได้ในการเกิดอุบัติเหตุบนถนนอีกไหมอะครับ
อืมอื่นๆถ้าเป็นอย่างเช่นของ บริเวณใส่หมวกกันน็อกนี่นะคะถ้าสมมติว่าเขาใส่หมวกกันน็อกเนี่ยอ่าเราก็ถ้าการถอดวิธีการถอดหมวกกันน็อกก็ต้องถอดโดยโดยเอ่อมันมีวิธีถอดค่ะอ่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไปแบบไปถอดอันนี้ก็จะอันตรายค่ะก็แนะนำว่าไม่ควรจะไปถอดเนาะถ้าถ้าเขาเอ่อสงยิ่งกรณีที่เราเขาหมดสติหรือว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมีการบาดเจ็บของของกระดูกบริเวณคอหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ครับครับ อืม อ๋อ <chuckles> ครับ อืม อืม
ก็อ่าอันนั้นก็ต้องต้องระวังค่ะจะมีวิธีการที่จะถอด
ครับ อืมครับสำหรับคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์อะไรเงี้ยแล้วประสบอุบัติเหตุล้มลงไปแล้วก็เอ่อมีหมวกกันน็อกอยู่อันนี้ไม่ควรจะไปถอดให้เขานะครับ
อ่าค่ะไม่ไม่ควรจะถอดค่ะถ้าสมมติว่าการอุบัติเหตุนั้นโอ้เขากระเด็นไปหรือว่าอ่าเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงอะค่ะ
อืม ครับครับเพราะว่าถ้าไปถอดบางทีอาจจะยิ่งทำให้เกิดอันตรายนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีวิธีวิธีถอดที่ถูกต้องค่ะ
อืม ครับ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาถอดนะครับ <chuckles>
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ต้องมีการจับอ่าศีรษะจับบริเวณอ่าคางจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ อืม ครับอันนี้คือ
อ่าบางทีเราก็อาจจะแบบหรือกรณีที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือเราเจอเจอคนอ่าเวลาผู้บาดผู้บาดเจ็บเนาะเราก็จะไปอุ้มไปอ่าช่วยพยุงให้เขาลุกนั่งอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็อ่าต้องต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าเขาบาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดอ่าโดยเฉพาะกระดูกสันหลังส่วนคอเนี่ยค่ะมันก็จะยิ่งทำให้อ่าเกิดการบาดเจ็บมากขึ้นเนาะแทนที่เราจะไป
อืม อืม
ช่วยเขาอาจจะไปทำให้เขา อ่าได้รับอันตรายมากขึ้นค่ะ
เกิดอันตราย ครับ
ใช่ค่ะ
ครับแบบนี้นี่คือการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนนี่จริงๆจะว่ายากก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเหมือนกับจะต้องมีความรู้
ก็
เยอะอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ถึงจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างถูกต้องได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ที่สำคัญก็ควรควรจะอ่าแจ้งแจ้งแจ้งเหตุก่อนค่ะก็คือโทรไปอาจจะไปที่ตำรวจหรือหรือว่าในท้องท้องถิ่นนั้นเขามีอย่างเช่นถ้าเป็นกรุงเทพก็จะเป็นอ่าจสร้อยใช่ไหมคะที่เรื่องของจราจรเนี่ยค่ะก็จะ
อืม ครับ อืม
ช่วยแจ้งได้เร็วขึ้นนะคะแต่บ้านเราไม่แน่ใจมีนอกจากโทรหนึ่งหกหกเก้าหรือว่าโทรหาตำรวจ
อ๋อ อืม
ค่ะ
ครับครับในช่วงสุดท้ายนะครับอยากจะให้อาจารย์ได้ฝากเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุอย่างปลอดภัยในเบื้องต้นสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็อุบัติเหตุบนท้องถนนก็อ่าเราเจอได้บ่อยนะคะยิ่งหน้าเดือนนี้เนาะหน้าเทศกาลเดี๋ยวก็เจ็ดวันอันตรายทั้งปีใหม่ไทยปีใหม่เมืองก็จะเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วอย่างเชียงใหม่เราตอนนี้ก็อ่าในเมืองเนี่ยค่ะก็อ่านักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะอุบัติมอเตอร์ไซค์เอ่ยของนักท่องเที่ยวรวมถึงอ่า
ครับ อืม
สภาพถนนมีการซ่อมแซมเนาะ
อืม
หลายที่นะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องเอ่อขับขี่กันด้วยความระมัดระวังค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
สมมติว่าถ้าเราเจออุบัติเหตุนะคะอย่างอื่นอย่างที่เรียนว่าคือต้อง อ่าต้องตั้งสติก่อนแล้วก็ดูว่ามันปลอดภัยไหมที่เราจะช่วยเหลือถ้าเราอ่าคิดว่าไม่ปลอดภัยหรือว่าเราคิดว่าเราไม่สามารถที่เกินความสามารถเราที่จะช่วยเหลือเนี่ยค่ะก็ให้ขอโทรขอความช่วยเหลือจะดีกว่าค่ะ
ครับ อืมครับก็มัน
เป็นการแจ้งเหตุก็เป็นการช่วยช่วยอ่าอันดับแรกนะคะที่เป็นที่เราควรจะทำได้ทุกคนทำได้ค่ะเพราะว่าเรามีมือถือโทรศัพท์มือถือกันอยู่ติดตัวทุกคนเนาะจ๊ะเนาะ
อืม
อ่าค่ะก็แจ้งให้อ่าเจ้าหน้าที่ที่เขาอ่าสามารถที่จะมาช่วยเหลือได้ได้ทันเวลาจะดีกว่าค่ะ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณในท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจันฉายโยธาใหญ่อาจารย์กลุ่มวิชาการพยาบาลศัลยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์ฝากไว้นะครับถ้าเกิดว่าประเมินดูแล้วว่าการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่เกินความสามารถนะครับก็ให้ใช้วิธีแจ้งเหตุได้นะครับโทรไปแจ้งกับ แต่จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าจะเป็นหนึ่งหกหกเก้านะครับเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือต่อไปนะครับ กับเวลาในช่วงนี้มาถึงท้ายๆของเปิดบ้านพยาบาลมช.แล้วนะครับที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เสียงสื่อสารมวลชนและเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม นะครับผมวิรยุทธ์ต้องบอกลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ